ครั้งแรกของเมืองไทยกับรถโดยสารขนาดรวม 21 ที่นั่ง นำเข้าทั้งคัน ได้มาตรฐานจากญี่ปุ่น เพื่อการเดินทางที่สะดวกสบายและปลอดภัย Hino Liesse 2 Japan Bus Hino Liesse 2 Japan Bus มิติใหม่ของการเดินทาง ห้องโดยสารหรูหราสะดวกสบาย ปลอดโปร่ง เย็นสบาย ที่สำคัญมั่นใจได้เรื่องมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น ทั้งการต่อตัวถังและความปลอดภัยในทุกพื้นที่ของรถคันนี้ แน่นอน หัวใจของรถโดยสารคือพนักงานขับรถ Hino Liesse 2 Japan Bus คำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้ขับ รวมถึงสามารถมองเห็นทัศนวิสัยได้อย่างชัดเจน ไม่เสียสมาธิเพื่อความปลอดภัยทั้งต่อตัวเองและผู้ใช้ท้องถนนร่วมกัน Hino Liesse 2 Japan Bus ขับง่าย คล่องตัว เครื่องยนต์ 136 แรงม้าสำหรับการเดินทางระหว่างเมืองหรือภายในเมือง ออกตัวง่ายๆ และยังประหยัดน้ำมัน ไฟหน้าปรับได้ 5 ระดับ เพื่อทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น ระบบเบรก ABS Anti-Lock Braking System ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ช่วยในการควบคุมรถได้อย่างอุ่นใจ พร้อมระบบถุงลมนิรภัยในตำแหน่งผู้ขับขี่และที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้า หมดกังวลใจด้วยระบบ VSC Vehicle Stability Control ช่วยในการทรงตัวขณะเข้าโค้ง หรือบนถนนที่เปียกลื่น แล้วทุกคนก็ถึงที่หมายแบบสบายๆและปลอดภัย เรื่องของความปลอดภัยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ Hino Liesse 2 Japan Bus ห่วงคุณและคนที่คุณรัก หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ยังมีประตูทางออกฉุกเฉินที่ด้านหลัง และปุ่มการเปิดประตูจากภายนอก ในกรณีที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้โดยสารในรถ สบายจริงๆนะเนี่ย Hino Liesse 2 Japan Bus The City Cruiser.